หวัดดีครับน้องเลิฟ วันนี้พี่มา test ระบบเสียงใหม่ด้วย ไม่ต้องแปลกใจ สคริปต์เอาได้เหมือนเดิม จะเป็นสคริปต์เวอร์ชั่นใหม่ แถม no key และมีครบทุกฟังก์ชันด้วย ใครที่ถามหาการฟาร์มต่างๆ เอาอันนี้ไปใช้ได้เลย ไม่ต้องแปลกใจทำไมพี่ใช้เสียงแบบนี้ พอดีข้างบ้านพี่ก่อสร้างอะไรไม่รู้ มันเข้าไมค์พี่อัดเสียงไม่ได้ ก็ขอโทษน้องๆหนูด้วย แต่อะไรต่างๆ พี่ก็จัดมาให้หมดแล้ว อยากได้อะไรอีกขอให้บอก พี่จัดให้ได้หมด ฝากกดไลค์ด้วย